ก่อยฟังนี้ก็ยังไปก่อน ตั๋วข้าน้อยม่อนจักขอซอเลิก ซอลาจะลาป้อเก๊าเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์ ทิโนนะครับ หรือชื่อเล่นบังลอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการวงของคณะดาวรุ่งเชียงใหม่เนาะ วงซอพื้นบ้านนี่มันเป็นการแสดงพื้นเมืองเนาะ การแสดงพื้นเมืองเกี่ยวกับการขับร้อง เหมือนเพลงหมอลำ ส่วนมากก็เป็นงานวัดเนาะ งานประเพณี งานประจำปีของแต่ละหมู่บ้าน แล้วก็จะเป็นงานบวชบ้าง ขึ้นบ้านใหม่บ้าง รายได้หลักของเราคือการแสดงเนาะ แม่แกก็ขับซออย่างเดียว ไม่ได้มีอาชีพเสริมอะไรนะ ทำคลิปบ้าง ทางโซเชียลเนาะ ก็ลงยูทูบบ้าง เอาผลงานเก่ามาลงบ้าง ในเมื่อตอนนี้ยังสร้างผลงานใหม่ยังไม่ได้ ถ้าไม่มีโซเชียลให้ทุกคนได้เสพได้ฟัง คนฟังหาย พอคนฟังหายเนี่ย ก็วัฒนธรรมก็ไม่มีใครเสพ ไม่มีใครฟัง เราก็ทำไปก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน คือตอนนี้ทำยังไงได้ให้วัฒนธรรมอยู่ ไม่มีหน่วยงานไหนจะมาซัพพอร์ต ไม่มีหน่วยงานไหนจะมาช่วยเหลือเลย ในตอนนี้นะ ทั้ง 2 ปีเนี่ยไม่มีเลย ถามว่าถ้ามีก็ยินดีเลย อยากให้มีมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยศิลปินเนี่ยบางคนหมดกำลังใจนะ ไม่อยากสร้าง ไม่อยากพัฒนา ไม่อยากจะทำอะไรเลยเนี่ย
หูลุงยังบ่ไปซื้อเอาแว่นมาส่องดู คนเฒ่าหัวงูมันลู่สวน